วันนี้ขอเป็นตัวแทนพุทธบริษัททั้งสี่ดังลูกขององค์พระศาสดา ผู้น้อมจิตน้อมใจไปด้วยกัน ใช้ความภาคเพียรจากเมืองดอกบัว วัดป่าโนนคำสมบัติ เข้านมัสการกราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุคือพระเขี้ยวแก้ว ในระหว่างการเดินทางก็มีอุปสรรคมากมาย แต่ก็ไม่หวั่นไหว เพราะเราก็ชื่อพระยุทธศักดิ์ อุปสรรคที่เกิดขึ้นบางอย่างก็จะทำให้จิตเศร้าหมองเป็นมลทิน แต่ก็ใช้สติกำหนดรู้ในสิ่งกระทบนั้นเพื่อละมลทินออกไป ดังนิมมโล คือฉายาที่ครูบาอาจารย์ได้ตั้งให้ ในเวลาเย็นๆได้เดินทางมาถึง ณ สถานที่ที่พระบรมสารีริกธาตุประดิษฐาน นั่นคือบริเวณสนามหลวง ซึ่งมีด้านหลัง คือวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้ว เป็น background อยู่ด้านหลัง ส่วน foreground ด้านหน้า คือพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้ว กล่าวถึงพระบรมสารีริกธาตุ2ประเภท ประเภทที่ 1 พระบรมสารีริกธาตุที่ไม่แตกกระจาย พระบรมสารีริกธาตุที่ไม่แตกกระจาย มี7ส่วน คือพระเขี้ยวแก้ว4พระองค์ พระรากขวัญ2พระองค์ และพระอุณหิสหรือส่วนพระนลาฏ1องค์ คำว่าไม่แตกกระจาย หมายถึงยังความเป็นรูปร่าง เป็นแท่ง หรือเป็นกลุ่มก้อนที่สมบูรณ์ ไม่มีส่วนไหนหักหรือบิ่นไป กล่าวคือก่อนที่พระวรกายจะถูกเผา พระเขี้ยวแก้วเป็นต้นมีรูปร่างอย่างไร หลังจากถูกถวายพระเพลิงแล้ว พระเขี้ยวแก้วก็ยังมีรูปร่างอยู่อย่างนั้น ประการที่สอง พระบรมสารีริกธาตุที่แตกกระจาย พระบรมสารีริกธาตุที่แตกกระจายคือส่วนอื่นนอกเหนือจาก7ส่วนที่กล่าวไว้แล้วในข้อที่1ข้างต้น จะไม่เหลือส่วนที่เด่นชัด ขนาดเล็กสุดเท่าเมล็ดพันธุ์ผักกาด ขนาดเท่าเมล็ดพันธุ์ข้าวสารหัก และขนาดใหญ่เท่าเมล็ดถั่วเหลือง คำว่าแตกกระจาย หมายถึงไม่มีความเป็นรูปร่าง เป็นแท่ง หรือเป็นกลุ่มก้อนเหมือนเดิม มีบางส่วนที่หักบิ่นไป กล่าวคือก่อนที่พระวรกายจะถูกถวายพระเพลิงนั้น พระธาตุนี้มีรูปร่างที่สมบูรณ์ แต่หลังจากถวายพระเพลิงแล้ว ก็จะสูญเสียความสมบูรณ์ไปเป็นพระธาตุส่วนต่างๆ พระธาตุและพระบรมสารีริกธาตุในพระพุทธศาสนา ความสืบเนื่องแห่งศรัทธาที่ไม่เสื่อมคลาย ในขณะเดียวกัน ในคัมภีร์มีการเล่าถึงพระบรมสารีริกธาตุที่ไม่แตกกระจาย 7 ประเภทไว้ด้วย คือ 1. พระเขี้ยวแก้วบนขวา ประดิษฐานอยู่ในพระจุฬามณี ณ สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ 2. พระเขี้ยวแก้วบนซ้าย ประดิษฐานณแคว้นคันธาระ ปัจจุบันอยู่ในเจดีย์วัดหลิงกวง ประเทศจีน ที่ได้อัญเชิญมาณประเทศไทยในขณะนี้ 3. พระเขี้ยวแก้วล่าง ด้านขวา ประดิษฐานณแคว้นกาลิงคะ ปัจจุบันอยู่วิหารวัดพระธาตุเขี้ยวแก้ว เมืองแคนดี้ ประเทศศรีลังกา 4. พระเขี้ยวแก้วล่าง ด้านซ้าย ประดิษฐานอยู่ในภพของพญานาค 5. พระรากขวัญ ด้านซ้าย และพระอุณหิสคือหน้าผาก ประดิษฐานอยู่ทุสเจดีย์ณพรหมโลก 6. พระรากขวัญด้านขวา ประดิษฐานอยู่ในจุฬามณีเจดีย์ณสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ 7. พระทน 36 ซี่ และพระโลมาคือขน ทั่วพระวรกาย 90,000 เส้น และพระนขาคือเล็บทั้ง 20 เหล่าเทพยดาในหมื่นจักรวาลนำไปบูชาในจักรวาลของตน กล่าวถึงพระเขี้ยวแก้ว คือพระทันตธาตุ ส่วนที่เป็นเขี้ยวของพระบรมศาสดาโคตมพุทธะ ซึ่งตามลักขณสูตรในพระไตรปิฎกได้กล่าวถึงมหาปุริสลักษณะ 32 ประการ มีข้อความตอนหนึ่งกล่าวถึงลักษณะของพระทันตธาตุหรือพระเขี้ยวของบุคคลผู้มีลักษณะแห่งมหาบุรุษว่าเขี้ยวพระทนทั้งสี่งามบริสุทธิ์ ข้อมูลนี้จึงทำให้เชื่อกันว่า พระเขี้ยวแก้วทั้งหมด 4 องค์ คือ 1. พระเขี้ยวแก้วเบื้องขวา ท้าวสักกะอัญเชิญไปประดิษฐานณจุฬามณีบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ 2. พระเขี้ยวแก้วเบื้องต่ำขวา ประดิษฐานที่แคว้นกะลิงคะ จึงถูกอัญเชิญไปประดิษฐานณลังกาทวีป คือวัดพระเขี้ยวแก้วประเทศศรีลังกาในปัจจุบัน 3. พระเขี้ยวแก้วเบื้องบนซ้าย ประดิษฐานณแคว้นคันธาระ และถูกอัญเชิญไปประดิษฐานไว้ที่เมืองฉางอันประเทศจีน หรือซีอาน โดยพระภิกษุฟาเหียน เมื่อเขาจาริกไปสืบพระพุทธศาสนายังอินเดีย ปัจจุบันพระเขี้ยวแก้วพระองค์นี้ถูกอัญเชิญไปประดิษฐานณพระมหาเจดีย์วัดหลิงกวง กรุงปักกิ่ง และได้อัญเชิญมาประเทศไทย ให้พุทธบริษัททั้งหลายได้สักการะในระหว่างนี้ และ 4. พระเขี้ยวแก้วเบื้องต่ำซ้าย ประดิษฐานในภพพญานาค เป็นเกร็ดความรู้สำหรับพุทธบริษัทที่ยังไม่ทราบในเรื่องพระเขี้ยวแก้วของพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าคือองค์พระศาสดาที่ได้มีอยู่ในพุทธศาสนา และได้เสด็จมาให้เราทั้งหลายได้กราบสักการะพุทธบริษัทผู้เปี่ยมด้วยศรัทธา หากมีอยู่แล้วก็จะมียิ่งขึ้น หากยังไม่มีก็จะเกิดด้วยศรัทธา มีแล้วก็มีความตั้งมั่นมุ่งมั่น มุ่งมั่นในพระรัตนตรัย มุ่งมั่นในความดี อันเป็นทางแห่งทานศีลภาวนาของฆราวาสน้อยและสมาธิปัญญาศีลแห่งพระคุณเจ้า ดังนั้นถ้าจะกล่าวแล้ว พระบรมสารีริกธาตุก็ดังเป็นองค์แทนขององค์พระศาสดา เป็นธาตุแห่งความดี ทุกๆครั้งที่เราไปไหว้พระบรมสารีริกธาตุก็จะน้อมถึงพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ประเสริฐเลิศล้ำเหนือกว่าทั้งสามโลกทุกๆพระองค์ด้วย และได้น้อม ด้วยนามธรรมธาตุบริสุทธิ์แห่งพุทธะคือภาวะเบิกบานและก็ตื่นรู้เข้าไว้ในจิตในใจของเรา วันนี้เรามากราบธาตุผู้บริสุทธิ์ หรือทุกๆครั้งที่ใช้ความภาคเพียรไปกราบนมัสการพระบรมสารีริกธาตุในที่ต่างๆ ก็จงน้อมเอาธาตุอันบริสุทธิ์แห่งพุทธะคือสภาวะ ที่เป็นนามธรรม เบิกบานและตื่นรู้เข้าไปในจิตในใจ อันเป็นกระแสธรรมที่บริสุทธิ์ แล้วลงมือเพียรปฏิบัติเพื่อให้ถึงที่สุดแห่งธรรม บำเพ็ญเพียรสร้างบารมี บุคคลผู้มีความฉลาด ย่อมหยิบฉวยอกุศลรอบตัวอยู่เสมอ ดังนั้นพุทธบริษัททั้งหลาย ที่มีศรัทธาแล้วก็จงมีความตั้งมั่นมุ่งมั่น สร้างบารมีเพียรให้ถึงองค์พระศาสดา ที่ยังไม่มีก็ให้เกิดมีที่ยังคลอนแคลนสั่นไหว ก็ให้มีความมั่นคง ในคุณของพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ถึงองค์พระศาสดาทุกประการเทอญ อนุโมทนา
โส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง ภะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญู
จุด